ดวงการงานคนเกิดวันอังคารในเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับในการดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดวันอังคารในเดือนพฤษภาคมครับเอาละครับเรามาดูดีกว่าว่าการงานของคนเกิดวันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มที่คนที่กำลังหางานก่อนจะเป็นอย่างไร ปั๊บ สำหรับคนที่กำลังหางานไหนดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของ การเตรียมความพร้อมนะมันก็มีโอกาสที่จะได้รับงานเหมือนกันเพราะไพ่ขึ้นว่ามีการที่เกิดการกระทำแล้วก็เกิดการที่เราไปลุยนะลุยในการที่จะ สู้ฝ่าฟันในเรื่องของงานที่กำลังจะมีเข้ามานะมันต้องใช้ความรู้ความสามารถที่เรามีแล้วก็มีการฝึกฝนมีการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อจะให้ได้งานที่เราต้องการ และที่เราต้องการจะได้รับก็จะได้รับตามที่เราคิดเอาไว้นะครับเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่กำลังหางานอยู่ที่ 70% นะคือก็ค่อนข้างสูงแต่อยู่ที่บวกกับการกระทำบวกกับการศึกษาบวกกับการเพียรพยายามของตัวเราด้วยเพื่อจะให้โอกาสเหล่านี้มันมีเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นดูซิว่าการเตรียมตัวการจัดการของเราเนี่ยจะทำอย่างไรได้บ้างในเรื่องของคนที่กำลังหางานให้เพิ่มโอกาสกับตัวเราเนาะดูซิเป็นอย่างไร ให้ขึ้นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะแล้วก็การได้รับตามสิ่งที่เราต้องการและการศึกษาในสิ่งที่เราจะไปนะในเรื่องของงานต่างๆที่เกิดที่เราจะไปให้เกิดความสำเร็จเนี่ย ไพ่ขึ้นว่ามันได้รับแล้วก็เราต้องใช้อาศัยการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมทั้งเรื่องที่เราถนัดทั้งเรื่องที่เราไม่ถนัดก็ทำให้เต็มที่ให้สุดความสามารถไพ่ขึ้นว่ามันปลดล็อกแปลว่ามันเกิดความสำเร็จที่มากยิ่งขึ้นนะดังนั้นเราก็ต้องดูให้ดีในส่วนของการรอบคอบแล้วก็ในเรื่องของการตรวจสอบนะการเตรียมความพร้อมในเรื่องตัวเองนะไปสัมภาษณ์หรือว่าไปสอบหรืออะไรบางอย่างเนี่ยให้มันประสบความสำเร็จตามที่เราต้องการเอาไว้ดังนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ยากแล้วแหละในสิ่งที่เราควรจะได้รับก็อยู่ที่ว่าเราจะเพียรพยายามแค่ไหนแล้วก็สุดความสามารถสักเพียงไรด้วยนะครับดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรไหมในเรื่องของการ ไปหางานนะโอกาสมันก็มีค่อนข้างเยอะแต่สิ่งที่เราจะต้องระวังนะไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของการตั้งสติให้ดีแล้วก็ความสามารถของเรานั้นมันมีอยู่แล้วนะติดตัวอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าบางทีมันก็เกิดความกังวลนะบางทีมันเกิดความกลัวนะในส่วนที่เราเพียรพยายามบางทีมันก็กลัวว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่านะมันจะเป็นไปได้ตามที่เราคิดหรือเปล่าและสิ่งที่เราจะต้องจัดการนะหรือว่าจุดด้อยนะสิ่งที่เราต้องเพิ่มเติมหรือเสริมเนี่ยมีอะไรบ้างหรือเรายังไม่ถนัดเรื่องอะไรก็เสริมให้มันมีความแข็งแกร่งบ้างนะไม่ใช่ว่าจะไม่รู้อะไรเลยแล้วไปเนี่ยมันก็จะไปพึ่งดวงอย่างเดียวมันก็ไม่ค่อยได้นะดังนั้นเราก็ควรที่จะพึ่งความรู้ความสามารถของเราจะดีกว่าดังนั้นต้องมีสติในการจัดการหรือแยกแยะปัญหาต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นเพื่อจะจัดการปัญหาให้มัน ลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยตัวของเรานะครับดูซิว่าในเรื่องของการงานของเราเนี่ยมันมีเริ่มมีความสำเร็จแล้วและสำหรับคนที่มีงานแล้วล่ะจะเป็นอย่างไรบ้างปั๊บ สำหรับคนที่มีงานแล้วไพ่ขึ้นในเรื่องของปัญหาต่างๆที่มันกำลังจะเกิดต้องเตรียมตัวให้ดีนะไพ่ขึ้นว่ามันต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของงานที่เราทำโปรเจกต์ที่เรากำลังจะไปจัดการนะดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องดูในเรื่องของการเตรียมความพร้อมทั้งคนทั้งเงินทั้งหลายสิ่งหลายอย่างให้มัน ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่มีงานแล้วเนี่ยอยู่ที่ 60% นะมันเป็นการจัดสรรมันเป็นการจัดการในเรื่องของคนในเรื่องของงานในเรื่องของสิ่งต่างๆต้องเตรียมความพร้อมให้ดีเพราะมันจะมีโปรเจกต์ให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้ทำนะครับเรามาดูดีกว่าว่าในเรื่องของคนที่เป็นพนักงานหรือว่าราชการเนี่ยในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะในเมื่อตอนนี้เหมือนมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามานะในเรื่องของงานในเรื่องของโปรเจกต์ในเรื่องของหน้าที่การงานที่มันเริ่ม มีปัญหาเข้ามาแล้วเราต้องจัดการนะจะส่งผลอะไรไหมสำหรับคนที่ทำข้าราชการทำพนักงานเนี่ยดูซิเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของโอกาสที่มันมีเข้ามาถึงแม้ว่าเป็นปัญหาก็จริงเถอะนะแต่ว่าอย่าไปเพิ่งไปเบื่อนะอย่าเพิ่งไปเศร้าใจเพราะว่ามันจะได้รับช่องทางหรือโอกาสที่ดีในเรื่องของงานในเรื่องของโอกาสต่างๆที่ทำให้เราเนี่ยได้รับความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นในหน้าที่การงานของเรานะมีทั้งการเลื่อนตำแหน่งการขึ้นในเรื่องของยศขึ้นในเรื่องของ หน้าที่การงานไปทิศทางที่ดีนะดังนั้นแล้วเนี่ยเราต้องขจัดปัญหาไปให้ได้ในส่วนที่เราจะต้องทำหน้าที่ของเรามีอะไรสิ่งที่เรารับผิดชอบเป็นอย่างไรบ้างและสิ่งที่เรากังวลใจอยู่เนี่ยเราจะต้องจัดการอย่างไรให้เราคลี่คลายใจแล้วก็จัดการปัญหาต่างๆนาเนี่ยให้มันผ่านพ้นไปให้ได้ดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของงานนะคนที่เป็นข้าราชการหรือพนักงานเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่มาอยู่ตรงหน้าของเราแต่อยู่ที่ว่าโอกาสตรงนี้มันก็ไม่ได้มาแบบง่ายๆหรือว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีเราต้องอาศัยในเรื่องของประสบการณ์อาศัยเรื่องของความรู้อาศัยเรื่องความอดทนและอาศัยเรื่องความกล้าได้กล้าเสียให้จัดการปัญหาหรือว่าผ่านพ้นในโปรเจกต์เหล่านี้ไปให้ได้นะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีก็แล้วกันมองแบบนั้นแล้วก็ทำให้สุดความสามารถในเรื่องที่เข้ามาก็แล้วกันอ่ะเรามาดูกันต่อว่าสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าฟรีแลนซ์ดูซิมีเรื่องอะไรเป็นอย่างไรบ้างไพ่ขึ้นในเรื่องของความมั่นใจนะแล้วก็การจัดการบริหารในเรื่องของงานต่างๆสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันก็มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายนะมีเรื่องต้องใช้เงินเพื่อจะให้มันเกิดงานเดินมากยิ่งขึ้นแต่การใช้จ่ายเงินมากไปมันก็เสียดุลในเรื่องของเงินทองที่มันต้องเสียไปมันต้องหักลบให้ดีก็แล้วกันและในส่วนในเรื่องของงานเนี่ยมันเป็นส่วนที่มันต้องเจอผู้คนและการเจอผู้คนเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาดังนั้นต้องระวังเรื่องของการมีปัญหากับผู้คนเพราะไพ่ขึ้นเรื่องของอารมณ์ไพ่ขึ้นในเรื่องของการจัดการคนให้เรียบร้อย ดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้เรื่องคนๆเนี่ยก็มันต้องทำใจอย่างเดียวนะเราก็จัดการแก้ไขปัญหาดีไม่ดีต้องไปเสียเงินกับเรื่องของคนด้วยนะคนที่เป็นลูกน้องคนที่ทำคู่ค้าธุรกิจหุ้นส่วนอะไรของเราเนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญหาได้ด้วยเช่นกันนะต้องตรวจสอบต้องดูแลให้ดีว่าคนที่ทำงานกับเราเขาไว้ใจได้มากน้อยแค่ไหนหรือรับพนักงานมาใหม่เนี่ยเราจะต้องจัดการแก้ไขหรือว่าดูแลหรือว่าดูด้วยว่าเขาเข้ากับเราได้แค่ไหนนะหรือว่าดูซิว่าเขา มันทรงแบบพี่มิตรหรือเปล่านะพี่มิจฉาชีพหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนที่ทำให้ เกิดการเสียเงินเสียทองนะแบบไปหาโจรเข้าหาธุรกิจของเราเนี่ยมันก็เกิดความเสียหายด้วยดังนั้นก็ต้องคัดคนให้ดีแล้วก็ดูให้ดีก็แล้วกันจะได้ไม่เกิดปัญหาตามมาในเรื่องของงานนะในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เราจะต้องจัดการนะมันจะได้ไปคิดเรื่องอื่นทำเรื่องอื่นให้มัน ประสบความสำเร็จจะดีกว่านะครับดูซิว่าสำหรับคนที่กำลังเปลี่ยนแปลงงานหรือโยกย้ายงานเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของสำหรับคนที่จะโยกย้ายงานเนี่ยมันก็จะได้รับในสิ่งที่ดีเหมือนกันนะแต่ว่าก็ต้องตรวจสอบแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองระดับหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าไพ่ขึ้นว่าต้องเตรียมความพร้อมกับการที่มีการเปลี่ยนแปลงทางชีวิตของเรานะเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยการเตรียมความพร้อมการ ทำหน้าที่ของเราเนี่ยให้มันสมบูรณ์พร้อมกับงานเก่ากับงานใหม่ที่กำลังเข้ามาและไม่ว่าใครจะเสียงพูดอย่างไรถ้าหากเรามีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนในส่วนที่เราทำเนี่ยมันจะเกิดความประสบความสำเร็จนะอย่าใจร้อนในการตัดสินใจในเรื่องของการกระทำในเรื่องของงานในห่วงช่วงนี้ดีกว่าเพราะมันจะทำให้เกิดปัญหาที่มันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมหากเราตัดสินทุกอย่างตามอารมณ์ตามความรู้สึกเพียงอย่างเดียวทุกๆอย่างมันต้องมีเหตุและผลและเหตุและผลเหล่านั้นน่ะมันจะนำพาสู่ความชัดเจนในเรื่องของการกระทำในเรื่องของงานในเรื่องของอาชีพของเราในอนาคตได้ด้วยนะครับดังนั้นก็ต้องวางแผนให้ดีแล้วก็คิดให้รอบคอบก็แล้วกันไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เราเลือกจะไม่ดีแต่เพียงแค่ว่าเราต้องเสริมเพิ่มเติมอย่างไรให้มันประสบความสำเร็จมากกว่านะครับดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรเราบ้างในห่วงช่วงนี้ปั๊บ ไพ่จะเตือนอะไรเราบ้างปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของ ความเหนื่อยนะมันเป็นความเหนื่อยแล้วก็เป็นความเซ็งกับชีวิตของตัวเราดังนั้นไพ่ขึ้นว่าให้เราตั้งเป้าหมายให้ดีก็แล้วกันในส่วนที่ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องดูเป้าหมายของตัวเองดูสิ่งที่เราจะต้องทำดูสิ่งที่เราจะต้องเป็นทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วเนี่ยมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆจัดการให้มันไปสู่จุดมุ่งหมายตามที่เราต้องการหากเราไม่มีเป้าหมายเนี่ยบางครั้งเราเหมือนเราทำอะไรไปวันๆน่ะมันก็หมดไปตามวันวันสองวันสามวันก็แล้วเดือนก็แล้วปีก็แล้วนะ5 ปีก็แล้ว10 ปีแล้วมันมีความวนลูปเหมือนเดิมมันทำให้เรารู้สึกเบื่อแต่ถ้าเรามีเป้าหมายแล้วก็ ทำให้มันเกิดประสบความสำเร็จตามเป้าหมายนั้นๆนะทั้งสั้นๆนะหรือไม่สั้นก็ได้หรือยาวๆก็ได้แต่เราก็ควรที่จะหาเหมือนเป็นเกมให้กับตัวเองว่าเราอยากทำสิ่งนั้นให้สำเร็จเราโอเคเราทำสำเร็จแล้วตั้งเป้าหมายใหม่เหมือนเราสร้างแรงบันดาลใจสร้างแรงผลักดันให้กับตัวเองที่ทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้ด้วยตามที่เราต้องการนะครับก็เป็นพลังใจให้ครับ